สวัสดีครับผม KOZ Street Futsal นะผมนะครับพบกันนะครับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill อี พี ที่เจ็ดนะครับมีชื่อว่า technique นะครับผม กราวขาเดียวนะครับผมนะครับรูปแบบการทำเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมนะครับครับ ก่อนจะเริ่มเรียนนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะครับผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผม technique นี้นะครับเป็น technique ที่สำคัญมากๆครับผมนะครับเป็นหนึ่งใน technique ที่นำไปประยุกต์ใช้เอาตัวรอดในพื้นที่แคบนะครับผมนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมบอกก่อนนะครับยังไม่มี technique การขาเดียวนะครับผมก็ใช้รูปแบบตัวนี้ของฟุตซอลฟุตบอลนะครับผมนะดันล่างหลอกปึ๊บหลอกเขาหลงได้ก็ดึงออกนี่ครับซึ่งถ้ารูปแบบนี้ปึ๊บใช่ไหมมันก็หลอกได้ปึ๊บไปแต่มันจะช้านิดนึงแต่ถ้าเราใช้ technique กาวขาเดียวแม้แต่เดินทางนะครับหนึ่งสองสามดึงออก นะครับ technique นี้เร็วมากนะครับผมนะดึงหลอกคู่ต่อสู้นะครับจากขวา นะครับผม นะขวาหลอกไปทางซ้ายเขาหลงมาปุ๊บดึงออกนะเวลานำไปประยุกต์ใช้ครับเวลาฝึกก็ฝึกอยู่ที่ก่อนโอเคนะครับผมนะครับก็มาดู เริ่มวิธีฝึกกันนะครับผม นะครับ อันดับแรกใครยังไม่ชำนาญก็เดินเดินฝึกเดินทำไปก่อนนะครับผมนะฝึกอยู่ที่ไปก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับ technique แรกพื้นฐานเล่นด้านหน้าตรงนะครับผมนะครับเล่นด้านหน้าตรงนะครับ technique ที่สองหันตัววีหันข้างนะครับหันตัววีนะครับที่มันเท้านะครับผมนะครับ นะ นะครับ อี พี ที่แล้วครับ technique ที่สามนะครับก้าวขาเดียวนะครับใน basic ที่ผมบอกมีห้าท่าผม basic ที่สำคัญสำคัญของ street นะครับผมนะครับ combo ground move นะครับขั้นที่สองจะมี ห้า ห้า technique นะครับผมนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพอเราได้แล้วดูนะครับหันข้างเหมือนกันนะครับก้าวขาเดียวเพื่อความง่ายอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนชำนาญแล้วหันตรงก็ได้บล็อกขึ้นมาเกินส้นปล่อยขึ้นมาอ้อมมาจับนะครับแต่บางคนเนี่ยไม่ชำนาญเนี่ยแค่บล็อกให้เข้าส้นเนี่ยยังบล็อกไม่ได้เลยครับพอปล่อยมาปล่อยไม่ได้อ้อมมาอย่างนี้มันนอนนะครับดึงไม่ได้แล้วเป็นตัววีก็ อาจเกิดความผิดพลาดได้นะครับผมนะครับการดึง technique กาวขาเดียวให้ดีนะครับต้องทำให้เป็นรูปตัววีนะครับผมนะครับดึงมาบล็อกหนึ่งสองสามดอกไว้ไปทางนี้ปุ๊บพอผู้สู้แย่มานะครับก็ดึงให้เป็นตัววีออก เคลื่อนออกนะครับผมนะไม่ใช่ว่า บล็อกหนึ่งสองสามไปอย่างนี้นะครับผู้ต่อสู้อยู่ด้านหน้านะครับจะแหย่ไม่ได้ดึงมาตรงๆเขาก็แหย่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมุมองศาเป็นสิ่งที่สำคัญนะผมว่าเราจะผิดพลาดมากน้อยนะครับนะครับ โอเคนะครับมาดูเริ่มวิธีฝึกนะครับทำให้เป็นตัววีนะครับง่ายๆอ่านฝั่งนี้ดูนะครับอ่ามีเส้นอยู่แล้วนะครับบล็อกเป็นเซลเส้นตรงเลยผู้ต่อสู้อยู่ด้านหน้านะครับเราบล็อกไปเลยนะผมพอเราบล็อกนะครับบล็อกมานะครับให้เราต้นนะครับ เล็กๆปล่อยขึ้นมาเราจะปล่อยตรงๆก็ได้ที่ว่าจับง่ายเฉียงนิดเดียวพอนะครับเฉียงเฉียงแค่นิดเดียวพอไม่เยอะนะครับผมนะถ้าเราเฉียงเยอะนะมันจะออกจับยากนะครับมันก็จะนอนนะครับเพราะฉะนั้นเราเฉียงขึ้นมานิดเดียวพอเราสั่งหันข้างไปแล้วนะครับ พอเราจับนะบล็อกอ่าหรือปล่อยตรงเลยก็ได้ปล่อยตรงขึ้นมาจากนี่นะครับเราจับเนี่ยเรายกขานะผมนะเปลี่ยนยกขานี้ไปก่อนนะยกมาแล้วหมุนให้เป็นตัววีนะครับผมยกไปยกมานะครับนะเป็นตัววีนะครับเราค่อยอ้อมมาจับนะบางคน บล็อกแล้วนะผมนะบล็อกพอบล็อกเสร็จปล่อยขึ้นมาอ้อมมาจับเลยรีบกลัวนะก็จะเจ็บเจ็บตรงนี้นะผมนะขายังไม่มานะครับผมนะเรายกขาออกมาเพื่อความสบายในการจับก่อนนะผมนะดูครับบล็อก ปล่อยขึ้นมาตรงไม่ต้องรีบแล้วปล่อยปล่อยเบาก่อนนะปล่อยเบาๆหมุนขาก่อนแล้วค่อยมาจับนะครับ control V นะใน technique อี พี ที่สี่ได้มาที่ผมบอกว่าอยู่ที่นะครับเนี่ยแหละครับจะนำมาใช้ในกับ technique การขาเดียวก็ได้นะอยู่ที่ก็ control V นะครับเห็นไหมครับแต่ control V เราดันตรงนี้ออกมานะเพราะเราต้องกลับมาบล็อกนะอ่าพอมันอยู่ไกลเราก็บล็อกใหม่บล็อกปล่อยขึ้นมานะหมุน control V เห็นไหมครับบล็อก ปล่อยนะ control V นะครับอ่า ดูฝั่งนี้มั่ง นะครับ บล็อกปล่อยหมุนมาจากปึ๊บ control V นะครับหมุนขามาด้วยนะครับผมขาขาเดียวหมุนขานะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว control V ปกตินี่ขานิ่งไว้เลยนะครับผมครับไม่ต้องขยับนะแต่ถ้าเราจะมากางขาเดียวด้านหลังปึ๊บก็เหมือนพื้นฐานเนี่ยก็ต้องบล็อกปล่อยขึ้นมานะครับหมุนขึ้นมานะครับอ่า control V ให้ลึกเราไม่ control V ดูนะครับ จะจับรอบต่อไปง่ายไม่ง่ายเพราะเรา control มายังไม่เกินส้นเราดันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับพอเราดันขึ้นมาปุ๊บคนที่ control เนี่ยพอเราหมุนมานะมันติดแล้วมันก็จะบล็อกยากเพราะนั้น เวลา control V ดึงให้ลึกเกินส้นนะครับดึงให้ต่ำกว่าส้นนะครับเลยมาก่อนนะครับพอดึงมาให้ลึกเนี่ยพอเราหันมาก็ปุ๊บมาจับนะครับมันก็จะอยู่แนวด้านข้างเดิมนะครับบล็อกหนึ่งสองสาม control V หนึ่งสองสามอ่านะบล็อกหนึ่งสองสามนะครับนี่คือวิธีฝึกอยู่กับที่นะครับผม อ้าวทีนี้มาวิธีกระโดดทำมั่ง ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็ technique พื้นฐานนะครับกระโดดบล็อกเลยนะครับผมอ่าอยู่ด้านหน้ากระโดดบล็อกนะครับกระโดดข้างบนอ่านะครับเหมือนเราคู่สู้อยู่นี้แต่จริงนะเขาอยู่ด้านหน้าแล้วก็ปล่อยมากระโดดบล็อกแบบเป็นพื้นฐานใช่ไหมครับปล่อยขึ้นมาอ้อมมาจับปึ๊บ นะครับ control V เหมือนเดิมนะอยู่ด้านหน้าเพื่อความง่ายก็กระโดดบล็อก กระโดดบล็อกอ่าปล่อยขึ้นมานะครับนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเริ่มได้แล้วฝึกให้ต่อเนื่องเดี๋ยวดูนะครับ step ต่อเนื่องนะครับผมนะการขาเดียวต่อเนื่องกระโดดบล็อกปล่อยขึ้นมาปุ๊บกระโดดต่อเนื่องกระโดดบล็อกกระโดดปล่อยปุ๊บนะกระโดดเกี่ยวมาก็ได้เพื่อให้ห่างปุ๊บกระโดด control ปุ๊บกระโดดบล็อกหนึ่งสองสาม control V ปุ๊บ control V กระโดดบล็อกนะครับดูนะครับขาขยับไปขยับมานะครับผม นะครับผม เพราะฉะนั้น อันนี้เราฝึกอาจ อยู่ข้างเดียวนะทำบ่อยๆอาจจะเมื่อยสักนิดนึงนะผมอ่ะเพราะเราเราใช้ขาอยู่ข้างเดียวกระโดดนะครับผมนะเพราะฉะนั้น เวลาเราไปต่อการมุกท่าอื่นมันก็จะไม่เมื่อยนะเพราะเราจะเล่นสองเท้าหลากหลายกันแต่พอเราฝึกอยู่เท้าเดียวเนี่ยเท้าที่กระโดดเนี่ยมันก็จะเมื่อยรับน้ำหนักตลอดเลยนะผมดึ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักตลอดเลยนะผมนะ นะครับไม่ว่าจะขวาซ้ายนะผมตัวบล็อกปุ๊บปล่อยปุ๊บปุ๊บหนึ่งสองสามปุ๊บบล็อกปล่อยนะปุ๊บปุ๊บใช่ไหมครับมันรับน้ำหนักข้างเดียวก็จะเจ็บอ่าพอเรารู้แล้ว นะครับ ทีนี้ นะครับฝึกเพื่อบางคนเนี่ยนำไปใช้เนี่ยโอเคสามารถอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ที่กูจะโชว์เล่นอยู่กี่รอบได้นะครับอ่าโชว์เล่นก็ได้นะครับต่อมืออื่นนะปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วนะครับก็ได้นะครับเอาไว้โชว์อยู่ที่ก็ได้ แต่ จริงๆแล้ว การเล่นโชว์อยู่ที่เนี่ยนะครับมันมี technique อื่นๆอยู่แล้วนะครับผมนะเอาไว้เล่นโชว์อยู่ที่นะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเหมาะในการนำไปประยุกต์ใช้เพราะมันเร็วมากครับบางทีเราโชว์ถ้า technique อื่นอยู่นะพื้นฐานนะหนึ่งนะปุ๊บสองนะเขายังไม่รู้เลยเราออกตอนไหนปุ๊บพอสามหนึ่งสองสามดึงออกเลย นะครับมันก็จะเร็วนะครับผม เพราะฉะนั้น เราเก็บเอาไว้ใช้ตอนเราประยุกต์ใช้เราขึ้นออกนะครับผมนะครับยิ่งเวลานำไปประยุกต์ใช้ง่ายเลยนะผมนะใช้ท่าเดียวก่อนนะครับไม่ต้อง combo เลยนะเลี้ยงมานะครับเลี้ยงมาปุ๊บจะคู่สู้หักออกตุยปุ๊บเขาไม่เข้ากระโดดบล็อกหลอกหนึ่งสองปล่อยหลอกปุ๊บเขาแย่มาดึงออกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำด้านหลังให้ดูนะครับเลี้ยงมาปุ๊บแตะออกปุ๊บหนึ่งสองสามปุ๊บดึงออก นะครับแค่นี้เองนะครับผมนะไม่ได้ยากเลยนะครับ technique นี้ฝึกไม่ยากนะครับผมนะ สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับเป็น technique ที่ง่ายนะครับ โอเคนะครับการออกการนำไปประยุกต์ใช้มีสองแบบนะครับสังเกตดูนะครับอ่ารูปแบบแรกรูปแบบปกตินะครับตามฝาเดียวหนึ่งพอปล่อยมาอ้อมมาปุ๊บเราออกคนทางขวาก็ต้องออกขวาแล้วเพื่อความถนัดของเท้านะครับทำเท้าซ้ายก็ออกซ้ายนะครับผมนะเท้าซ้ายก็ออกซ้ายนะครับ แต่ทีนี้ โอเคบางทีออกจากขวาออกจากขวาคู่ต่อสู้จับทางได้นะครับเราก็เปลี่ยนมาออกด้านซ้ายมั่งก็ ดูนะครับก็ง่ายๆคนนุ่นวีออกซ้ายนะครับเพราะพอปล่อยขึ้นมาแล้วก็แทนที่เราเราจะดึงแรงกระแทกออกขวาไม่ก็ใช้ control ไป control ปึ๊บ ดึงกลับออกมา ดึงกลับออกมาปึ๊บดึงถอยกระแทกออกไปแค่นี้เอง นะครับผม อ่าดูใหม่นะครับผมนะครับ คนนุ่นวีออกขวาก่อนเดี๋ยวเริ่มนะครับออกขวาออกซ้ายนะครับจากกระรอบนะครับคนนุ่นวีออกขวาหนึ่งสองสามออกคนนุ่นวีออกซ้ายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดึงออกนะครับแค่นี้เองนะครับ เหมือนเท้าซ้ายนะครับผมคนนุ่นวีออกซ้ายหนึ่งสองสามดึงออกปุ๊บคนนุ่นวีออกขวาหนึ่งสองสามดึงออก นะครับเราก็ เลือกได้นะผมนะ technique นี้นะผมนะฝึกเท้าถนัดไปเลยนะผมนะอีกเท้าไม่ถนัดไม่จำเป็นต้องใช้นะนะครับผมนะฝึกเท้าถนัดให้ชำนาญก่อนนะครับอนาคตคุณจะมาเพิ่มอีกเท้าหนึ่งเพื่อความโหดก็แล้วแต่นะไปเท้าไม่ถนัดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราฝึกเท้า ข้างที่ถนัดเป็นหลักก่อนนะครับ โอเค นะครับคิดว่า technique นี้ไม่น่าจะยากกันนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะผมนะแล้วพบกันใหม่นะครับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill อี พี ที่แปดนะครับสวัสดีครับ